ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ากันด้วยการวาดผังงานโปรแกรมกันต่อนะครับ จากเนื้อหาที่ผ่านมาเราได้ทราบว่าผังงานคืออะไร มีแบบใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผังงานแบบลำดับ ผังงานแบบทางเลือก และผังงานแบบทำซ้ำ ในส่วนนี้ก็จะขอเริ่มต้นด้วยการทบทวนสัญลักษณ์ของผังงานกันสักหน่อยนะครับ มาดูสัญลักษณ์แรกนะครับ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ Terminator ใช้ในการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดโปรแกรมนั่นเองนะครับ โดยจะมี start ใช้ในการเริ่มต้น และจบด้วย end เมื่อการเขียนผังงานสิ้นสุด มาดูสัญลักษณ์ถัดมา นี่คือสัญลักษณ์ process ใช้ในการประมวลผลกำหนดค่าให้ตัวแปรหรือการกระทำสำหรับสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ connector ใช้ในการเชื่อมต่อเส้นผังงานภายในหน้าเดียวกัน สัญลักษณ์ถัดมา นี่คือสัญลักษณ์ของ decision ใช้ในการกำหนดการตรวจสอบเงื่อนไข โดยมีทางเลือกให้กระทำอยู่สองเงื่อนไข คือเป็นจริงหรือเป็นเท็จ สำหรับสัญลักษณ์ ไอ โอ Input Output Data ใช้ในการรับหรือแสดงข้อมูลโดยไม่ระบุอุปกรณ์ โดยทั่วไปก็ใช้สัญลักษณ์นี้ในการรับค่าจากแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ มาดูสัญลักษณ์ถัดมา นี่คือสัญลักษณ์ Display ใช้ในการแสดงค่าผ่านจอภาพนั่นเองครับ สัญลักษณ์ถัดมา นี่คือสัญลักษณ์เชื่อมต่อหน้ากระดาษ ใช้เมื่อวาดผังงานแล้วหน้ากระดาษไม่พอ จะนำไปแสดงไว้เพื่อระบุว่ามีผังงานถัดไปหรือก่อนหน้านี้ให้ดูอีก สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ Flow Line ใช้ในการวาดทิศทางการทำงานของโปรแกรม เชื่อมต่อแต่ละผังงานนั่นเองครับ สัญลักษณ์ถัดมา นี่คือสัญลักษณ์แสดงผลทางเครื่องพิมพ์ ใช้ในการแสดงผลเป็นเอกสารนะครับสำหรับสัญลักษณ์สุดท้าย นี่คือสัญลักษณ์การนำข้อมูลเข้าสู่ระบบผ่านแป้นพิมพ์นะครับ ทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นคือตัวอย่างสัญลักษณ์ที่จำเป็นและควรทราบในการหัดวาดผังงาน เทคนิคการจำก็คือต้องวาดบ่อยๆ และก็เจอบ่อยๆนะครับ เราก็จะจำได้โดยอัตโนมัตินะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการวาดผังงานที่จะนำไปสู่การเขียนโปรแกรมกันนะครับ โดยจะพยายามยกตัวอย่างจากผังงานที่ง่ายที่สุด คือผังงานแบบลำดับ ไปจนถึงผังงานแบบทำซ้ำ และจะเปรียบเทียบผลการทำงานเมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จว่าหน้าตาของโปรแกรมเมื่อเขียนตามผังงานที่วาดออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาดูที่ตัวอย่างแรกนะครับ จงเขียนโปรแกรมแสดงข้อมูลตามลำดับดังนี้ นะครับ ดู keyword นะครับ keyword ของโจทย์นี้คือ โปรแกรมแสดงข้อมูลคำว่าแสดงข้อมูลหมายความว่า โปรแกรมนี้จะไม่มีการรับค่าใด ๆ เลย เป็นโปรแกรมง่ายๆ ทดสอบความเข้าใจ โดยมีการแสดงผลดังนี้ name ตามด้วยชื่อสกุล และ section ตามด้วยตอนเลขที่ สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนก็ได้แก่ Terminator Display และที่ขาดไม่ได้ก็คือ Flow Line นะครับ จะเห็นว่าใช้สัญลักษณ์แค่ สาม ตัวนะครับ มาดูวิธีการวาดผังงานนะครับ เริ่มต้นในการวาด Terminator แล้วก็เขียนข้อความ Start ใส่เข้าไป ถัดมา วาดสัญลักษณ์ Display ใส่ข้อความ name colon แล้วก็ชื่อที่เราต้องการจะนำเสนอออกมาบนหน้าจอโปรแกรม จากนั้น วาดสัญลักษณ์ Display อีกหนึ่งอัน แล้วก็ใส่ข้อความ section colon สอง number สาม จากนั้นก็จบด้วยเครื่องหมาย Terminator นะครับ ในส่วนของการแสดงผลนั้น นะครับ เราจะเห็นว่ามีอยู่ สอง สัญลักษณ์นะครับ ก็คือ name กับส่วนของ section นะครับ เราสามารถจะยุบรวมสัญลักษณ์ทั้งสองเนี่ยนะครับ เป็นสัญลักษณ์เดียวก็ได้ครับ แล้วก็นำเอา name กับ section เนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในได้ นะ แต่อาจจะทำให้เรามองสับสนนะครับ ดังนั้นในส่วนของการสอนเพื่อให้ง่ายนะครับ จึงขอแยกเป็น สอง ส่วนนะครับ ผลการรันโปรแกรมนะครับ ที่เป็นจอสีดำๆนะครับ ก็จะแสดงชื่อและก็ section ออกมานะครับ ตามที่เราออกแบบไว้ ตัวอย่างต่อไป ให้นตท วาดผังงานโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ keyword ของโจทย์ข้อนี้คือโปรแกรมหาพื้นที่สามเหลี่ยม โดยมีการแสดงผลดังต่อไปนี้นะครับ มี name มี section มี base มี height และก็มี area นะครับ โดย name กับ section เราได้เจอในผังงานที่ผ่านมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็นำผังงานจากข้อที่ผ่านมามาต่อยอดเข้าสู่ผังงานในข้อนี้นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับได้แก่ Terminator Display นะครับ ไอ โอ Input Output Process แล้วก็ Timeline ผิดหยุดนะครับ แล้ว Flow Line นะครับ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์เพิ่มมากขึ้นจากข้อแรกพอสมควรนะครับ เรามาดูวิธีการวาดผังงานในข้อนี้กันนะครับ เริ่มที่ Terminator บรรทัดถัดมา วาด Display นะครับ ใส่ Name เข้าไป ผังงานถัดมาวาด Display ใส่ Section สอง No สาม เข้าไป บรรทัดถัดมารับค่าโดยใช้ ไอ โอ นะครับ เก็บไว้ในตัวแปรชื่อ base นะครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือการรับค่าเข้าไปไว้ใน base นะครับ ต่อมาสัญลักษณ์ ไอ โอ ใส่ข้อความ height เข้าไปก็คือเป็นส่วนสูงนะครับ ความสูงของอของรูปภาพสามเหลี่ยมนะครับ บรรทัดถัดมาเป็นการ process นะครับ โดยเขียนนิพจน์ในภาษา C ได้ดังนี้นะครับ area เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณด้วย base คูณด้วย height นะครับ จากนั้นเมื่อ area ได้ทำการคำนวณเสร็จสิ้น ก็จะนำ area ออกมาแสดงผลในบรรทัดข้างล่างนะครับ ในสัญลักษณ์ display นะครับ เมื่อจบการทำงานก็ปิดด้วย terminator นะครับ ผลการรันโปรแกรมนะครับ ดูที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ name นะครับ section base ตัวนี้ถ้าเราทดสอบโปรแกรมนะครับ เราจะเป็นผู้ใส่ค่า base เข้าไปนะครับ อันนี้ในตัวอย่างคือกำหนดเป็น สี่ นะครับ ต่อมา height นะเช่นกันครับ อันนี้กำหนดเป็น สิบ เมื่อเรากดปุ่ม enter โปรแกรมจะทำการคำนวณ area ให้เรานะครับ โดยแสดงสัญลักษณ์ โดยแสดงตัวเลขของ area ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ก็ผ่านไปสำหรับตัวอย่างที่สองนะครับ มาดูตัวอย่างที่สามนะครับ ให้นตทวาดผังงานโปรแกรมดังนี้ โปรแกรมคำนวณราคาทุเรียนนะครับ ถ้าหากว่าเราซื้อทุเรียนมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า กิโล คิดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท แต่ถ้าซื้อน้อยกว่า ห้า กิโล คิดกิโลกรัมละ หกสิบ บาท โดยแสดงข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับจำนวนทุเรียนเป็นกิโลกรัม และก็ราคาทุเรียนนะครับ ในการเขียนโปรแกรมหรือเขียนผังงาน ให้เราใส่ข้อความเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปได้เลยนะครับ ในข้อนี้ก็จะขอใช้คำว่า amount of เค จี นะครับ อาจจะไม่ถูกหลักภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าให้สื่อความหมายว่าเป็นจำนวนของทุเรียนเป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ price นะครับ ก็คือราคาทุเรียนสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์โจทย์ก็คือเป็นโปรแกรมรับจำนวนทุเรียนเป็นกิโลกรัมเข้าไป จากนั้นก็ทำการคำนวณหาค่าของทุเรียนนะครับ ราคาของทุเรียนที่จะต้องจ่าย โดยมีการเปรียบเทียบเงื่อนไขนะครับ ตามจำนวนกิโลกรัมที่ป้อนเข้ามานะครับ เราต้องใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างนะหนึ่งเลย Terminator นะครับสอง Process นะครับสาม Display สี่ ไอ โอ ห้า Decision แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Flow Line นะครับ มาดูการวาดนะครับ เริ่มจากสัญลักษณ์ Terminator นะครับ เริ่มด้วย Display amount of เค จี แล้วก็ ไอ โอ weight หลังจากนั้นก็เข้าสู่การตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ เมื่อเรารับค่า weight เข้ามา ดังนั้นเราจึงนำค่า weight มาเปรียบเทียบนะครับ โดยใช้เงื่อนไขของโจทย์ว่า weight มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า กิโลกรัม เป็นตัวตัดสินเงื่อนไขนะครับ ถ้า weight มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า กิโลกรัม เป็นจริง เราก็จะลากเส้นไปยังด้านซ้ายนะครับ เขียนกำกับด้วยคำว่า yes แล้วก็ตามด้วย process นะครับ price เท่ากับ weight คูณด้วย ห้าสิบห้า นะครับ แต่ถ้า weight ที่รับเข้ามานะครับ ไม่เป็นจริงตามเงื่อนไขนะครับ ก็คือเป็นเท็จนั่นเองนะ เวลาที่รับตัวเลขเข้ามาก็จะนำไปตรวจสอบเงื่อนไขถ้าเป็นเท็จ โปรแกรมจะทำงานทางด้านขวานะครับ ไปทาง no แล้วก็ทำการคำนวณ price เท่ากับ weight คูณด้วย หกสิบ นะครับ ทั้งสองฝั่งนี้จะทำงานแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับ เมื่อทำงานสิ้นสุดลงนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ price นะครับนำค่า price ออกมาแสดงผล แล้วก็จะจบการทำงาน ผลการรันโปรแกรมนะครับ ดูที่เส้นสีแดงนะครับ amount of เค จี ตัวอย่างระบุค่าเป็น สิบ แล้วก็ราคาเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ที่เกิดจากการคำนวณนะครับ หมายความว่าถ้าใส่จำนวนทุเรียนเป็นกิโลกรัมนะครับ สิบ กิโลกรัม โปรแกรมจะตรวจเช็คว่า สิบ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า จริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริง โปรแกรมก็นำเอาสูตรคำนวณทางด้านซ้ายนะครับ มาจัดการกับค่าที่เราป้อนเข้าไปนะครับ ก็ได้แก่ weight คูณด้วย ห้าสิบห้า นะครับ สิบ คูณ ห้าสิบห้า ก็กลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ให้นตทวาดข้อความนะครับ AFAP จำนวน สิบ บรรทัดสำหรับโจทย์นี้นะครับ ถ้าคิดกันง่ายๆ ก็คือมีการ display ทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ นั่นก็คือผังงานแบบตามลำดับ แต่ในข้อนี้ครูต้องการนำเสนอผังงานแบบทำซ้ำ ไม่ใช่ผังงานแบบตามลำดับ ดังนั้นก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เราต้องใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ ก็มี Terminator นะครับ Display Decision Processing หรือ Process แล้วก็เส้น Flow Line นะครับ สำหรับวิธีการวาดผังงานนั้นเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ Start นะในการวาดผังงานที่มีการทำซ้ำ จะต้องมี ตัวแปรหนึ่งตัวนะครับที่คอยนับจำนวนรอบของการทำซ้ำนะครับในตัวอย่างนี้ใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า count นะครับโดยระบุตัวแปร count เท่ากับหนึ่งนะครับอยู่ในกล่องของ process นะครับเริ่ม count เท่ากับหนึ่งจากนั้นลากลงมาด้านล่างนะครับ เข้าสู่ decision นะครับตรวจสอบว่า count น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบ เป็นจริงหรือไม่ถ้า count น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบก็จะมาทำงานทางด้านซ้ายนะครับเงื่อนไขเป็นจริง ก็จะแสดงนะครับ display คำว่า AFAP จำนวนหนึ่งครั้งก่อนนะครับหนึ่งครั้ง ในส่วนของ process ก็จะทำการนับจำนวน count เอาไว้นะครับโดย count เท่ากับ count บวกหนึ่งแปลว่าเมื่อสิ้นสุดหนึ่งรอบนี้ count ก็จะถูกเพิ่มอัตโนมัติเป็นเลขสองนะครับ จากนั้นเลขสองก็จะวิ่งเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรแกรมจะทำอย่างนี้จนครบสิบรอบนะครับจนกระทั่งรอบสุดท้ายรอบที่สิบเอ็ดโปรแกรมก็จะ นำเขามาเช็คว่าสิบเอ็ดน้อยกว่าหรือเท่ากับสิบเป็นจริงหรือไม่นะครับแน่นอนครับเป็นเท็จนะครับนะโปรแกรมจึงสิ้นสุดการทำงานในส่วนของตรงนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างของการวาดผังงานแบบทำซ้ำอีกสักหนึ่งข้อนะครับ เป็นโปรแกรมรับค่าของจำนวนใดๆนะครับนะห้าจำนวน นะเมื่อรับเข้าไปแล้วเนี่ยให้แสดงผลรวมของจำนวนนั้นออกทางจอภาพนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ถ้าวิเคราะห์โจทย์ก็คือต้องการให้เราเนี่ย input ค่าเข้าไปในคอมพิวเตอร์จำนวนห้าค่า นะครับจะเป็นค่าแบบไหนก็ได้ที่เป็น จำนวนจริงนะครับ หรือจำนวนเต็มก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะนำค่านี้ไปสะสม หาผลรวมและก็แสดงออกมานั่นเอง ข้อนี้จะเริ่มมีความซับซ้อนขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะฮะการใช้ ผังงานแบบลูปเนี่ยนะครับ จะใช้สัญลักษณ์อะไรบ้างมาดูนะครับ หนึ่งเลย Terminal หรือ Terminator นะครับ สอง Display สาม Decision สี่ Process แล้วก็ห้า Flow Line นะครับ วิเคราะห์โจทย์นี้นะครับ จะเปรียบเทียบง่ายๆดังนี้นะครับ จะมีคนอยู่ทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่งเนี่ย จะคอยรับค่าจากที่เราป้อนเข้าไปในระบบ เราตั้งชื่อให้เขาว่านำนะฮะจำไว้นะฮะคนนี้ชื่อนำ คนนี้จะทำหน้าที่รอข้อมูลที่จะป้อนใส่เข้าไปจากคีย์บอร์ดนะเช่นตัวเลขต่างๆที่เรากรอกเข้าไปนะครับเขาชื่อว่านำคนที่สองเป็นคนคอยคำนวณหาผลลัพธ์ เราตั้งชื่อเขาว่า total คนคนนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนบ้านกับนำนะครับคอยรับค่าจากนำว่านำป้อนอะไรเข้ามา เขาก็จะนำค่านี้ไปคำนวณต่อ หน้าที่ของ total เนี่ยเขามีหน้าที่ในการรับค่าจากนำเอามาคำนวณ เมื่อคำนวณเสร็จก็จะเก็บไว้ในตัวเขาเองนะครับ ส่วนคนที่สามนะครับเป็นคนคอยนับจำนวนรอบ เราตั้งชื่อเขาว่า count เขาจะคอยเช็คว่า num กับ total เนี่ยเขาทำงานไปกี่รอบแล้ว นะครับยังอยู่ในเงื่อนไขที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ นะครับโดยทั้งสามคนนี้เขาจะทำงานไปพร้อมๆกัน นะครับเราไปชมวิธีการวาดผังงานกันเลยนะครับ แต่อย่าลืมจำนะครับ num คือคนที่รับค่าเข้ามา total คือคนที่รับค่าจาก num นำไปคำนวณ ส่วน count เขาจะเป็นคนคอยเช็ค การทำงานของทั้งสองคนนี้นะครับ เขียนผังงานได้ดังนี้นะครับ start เห็นไหมครับ บล็อก ต่อจาก start ก็จะเป็น process นะครับ เซตค่า num เป็นศูนย์นะครับเซตให้คนนี้เป็นศูนย์ เซตค่า total บล็อกถัดไปนะครับ process เป็นศูนย์นะครับ เซตค่า count ในบล็อกถัดไปเป็นหนึ่งนะครับนี่คือ มนุษย์สามคนที่ได้เล่าไปเมื่อตอน ก่อนหน้านี้นะครับจากนั้นนะครับเข้าสู่การตรวจสอบเงื่อนไขครับ โดยนำ count มาตรวจสอบก่อนเลยนะครับเพราะเขาเขาเป็นคนคอยเช็คการทำงานของสองคนนั้นนะครับเช็คว่าเขาน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าอยู่ไหมนะครับเขาครั้งแรกเนี่ยเป็นหนึ่ง แน่นอนครับวิ่งเข้ามาเนี่ยหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับห้านะฮะเป็นจริง yes ก็วิ่งไปที่นำ นะครับ สัญลักษณ์นำก็คือการรับค่าเข้ามานะครับนำเขาต้องรับค่าจากผู้ใช้และมนุษย์คนนี้นะครับจากนั้นนำเขาก็จะส่งค่าต่อไปให้ total นะครับโดย total เขาจะอยู่ในรูปแบบของนิพจน์ทางด้านภาษา C ก็คือ total เท่ากับ total บวกนำ นะครับเมื่อบวกเสร็จ เขา เห็นละสองคนนี้ส่งข้อมูลถึงกันและ total นับและเขาก็บวกตัวเองเข้าไปหนึ่งละนะครับตอนนี้เขาเช็คแล้วนะจากเขาเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นสองนะครับก็จะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเป็นเท็จนะครับถ้าลักษณะนี้นะครับจนกว่าจะเป็นเท็จนะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับเป็นภาพเพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ในรอบที่หนึ่งนะครับ ค่าของ count มีค่าเท่ากับหนึ่งดูใน สัญลักษณ์ decision นะฮะหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าเป็นจริง เรา input ค่าเป็นสิบเข้ามานะครับ total ก็จะกลายเป็น ศูนย์บวกสิบ count ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง เมื่อจบรอบที่หนึ่งค่า total จึงอัปเดตเป็นสิบ ค่า count จึงอัปเดตเป็นสอง รอบที่สอง ค่า count เป็นสองแล้วนะครับตรวจสอบที่ decision สองน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า เป็นจริงนะครับก็ input ก็รับค่าเข้ามาอีกครับ เมื่อ input รับค่าเข้ามา total ก็ต้องทำงานครับ total เขาก็เอาค่าเก่าครับมาบวกกับค่าใหม่ก็คือ total เท่ากับสิบบวกสิบนะครับ เขาเห็นสองคนนี้ทำงานเขาก็อัปเดตค่าอีกครับ เขาก็นำค่าเก่าก็คือสองมาบวกหนึ่ง นะครับเมื่อสิ้นสุดรอบที่สองนะครับค่า total จึงอัปเดตเป็นยี่สิบค่า count จึงอัปเดตเป็นสาม ต่อมาเข้าสู่รอบที่สามนะครับเหมือนเดิมนะครับตรวจสอบว่าสามน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ก็ input เข้าไปสิบนะครับ แล้ว total ก็อัปเดตค่าอีกครับเป็นยี่สิบบวกสิบ เขาก็ทำหน้าที่ต่อครับเป็นสามบวกหนึ่ง ได้สี่นะครับเมื่อจบรอบที่สามนะครับ total เป็นสามสิบเขาเป็นสี่ ต่อมารอบที่สี่นะครับตรวจสอบเหมือนเดิมสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าเป็นจริงนะครับ ก็ให้ input ค่าอีกครับ input สิบเข้าไปอีก total เห็นนำรับค่ามาแล้วก็รีบทำงานครับเอาค่าเก่ามาอัปเดตค่าใหม่ สามสิบบวกสิบนะครับ เป็นสี่สิบแล้วก็ count ก็เหมือนเดิมครับคอยจดนะครับทำงานไปแล้วสี่ครั้งบวกครั้งนี้อีกหนึ่งเป็นห้าเมื่อสิ้นสุดรอบที่สี่ค่า total จึงเป็นสี่สิบค่า count จึงเป็นห้า มาดูรอบที่ห้าครับ ห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า ก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับ input สิบเข้าไปอีก total ก็ทำหน้าที่อีกครับสี่สิบบวกสิบ เขาเห็นสองคนนี้ทำงานก็อัปเดตค่าอีกครับเป็นห้าบวกหนึ่ง เมื่อจบรอบที่ห้า total จึงถูกอัปเดตใหม่เป็นห้าสิบ ค่า count ก็ถูกอัปเดตใหม่เป็นหกนะครับ จากนั้น ค่า count ที่เป็น หก นะครับ วิ่งเข้ามาตรวจสอบเงื่อนไขที่ decision หก น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า ตอนนี้ต้องเป็นเท็จแล้วนะครับ เป็นเท็จปุ๊บ โปรแกรมไม่วิ่งไปทางซ้ายแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งลงมาด้านล่าง แล้วก็มา display ค่าอะไรครับ เป็นค่า total ครับ ค่า total ที่ถูก display ออกมาก็จะเป็น ห้าสิบ นะครับ ถ้าจำได้ในภาพที่ผ่านมา แล้วก็ค่า count สุดท้ายก็จะเป็นค่า หก เราสามารถ display ค่า count ออกมาก็ได้นะครับ แต่ในผังงานนี้ไม่ได้ display ออกมา แล้วก็สิ้นสุดการทำงานของผังงานนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของการวาดผังงานทั้งสามแบบนะครับ ตั้งแต่ผังงานแบบตามลำดับ ผังงานแบบเงื่อนไข แล้วก็ผังงานแบบการทำซ้ำนะครับ ขอให้ฝึกหัดวาดบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมีความเชี่ยวชาญเอง และจำไว้นะครับว่าไม่มีผังงานที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผังงานที่เราวาดกับผังงานที่คนอื่นวาดอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายขึ้นอยู่กับว่าระบบของใครผังงานของใครที่รัดกุม และสามารถทำงานได้ถูกขั้นตอนกว่า และนอกจากนี้ยังสามารถนำเสนอให้คนอื่นเข้าใจสิ่งที่เราสื่อความหมายนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเป็นการถ่ายทอดอัลกอริทึมนะครับ ที่มันอยู่ในระบบความคิดของเราเนี่ยออกมาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้